โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้ เรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาแจกโค้ด Robux ฟรีๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบว่าใส่โค้ดปุ๊บก็คือได้ Robux ฟรีๆเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องมีกติกากันเล็กน้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสนี้กันก่อนนะครับตามที่พี่โพสต์ชุมชนไปนะครับรหัสนี้เนี่ยก็คือมีในส่วนกล่องสิบเก้าบาทนะครับรหัสไก่ตันแบบไม่มีเกลือได้ ไอ ดี เลยนะครับโอ้โหแล้วมีผลเสือมีดาบคู่ด้วย ของโคตรดีครับผมบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวทีละอย่างกันเลยละกันนะครับบอกเลยแค่ผลเสือนะก็โคตรคุ้มละนะครับนี่เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับมีก็จะมีผลเสือเดี๋ยวพี่แปลงร่างกลับก่อนปุ๊บ โอเคมีผลเสือหมัด God Human นะครับโอ้โห mastery ตันครับผม mastery หกร้อยครับ เต็ม max ครับ ตึงจัดนะครับมาพร้อมกับผลเสือนะครับลีโอพาร์ดนะครับครบทุก skill นะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้ง mastery สามร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองนะทีนี้เรามาดูทางด้านของ item ข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับผมก็จะมีดาบคู่โอเด้งมีเคียวนะครับมีดาบเบเซนโตดาบไซเบอร์นะครับดาบยามะดาบทูชิตะนะครับ แล้วก็มีหนังสติ๊ก นะครับมีผ้าคลุมมาอุ้ยโอ้มีผลแดงมีผลแดงแต่รหัสนี้ไม่มีผ้าคลุมนะครับมีผ้าคลุมอย่างอื่นเนาะผ้าคลุมคาตาคุริไม่มีนะครับแล้วก็จะมีผลแดงผลชาโดนะครับมีผลฟีนิกซ์ผลเลิฟผลพระผลสั่นผล ยางยืดนะครับผล diamond ผลผีนะครับผมผล dark นะครับผลทรายผลน้ำแข็งนะครับผลผล bird นะครับผลไฟนะครับผมโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมีกระจกด้วยนะครับตามนี้เลยนะครับอัพไอ รหัสที่อัปเดตในส่วนกล่องสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับที่แบบซื้อปุ๊บได้รหัสเลยที่แบบถูกที่สุดในไทยประมาณนั้นนะครับทีนี้ก็มีเงินเบลีสี่สิบสามล้านนะครับเงินม่วงเงิน fragment เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีประมาณนี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูวิธีการซื้อเขาซื้อกันยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลวิสากันก่อนนะครับก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มหนึ่งรอบนะครับจากนั้นใช้ skill ดาบคู่โอเด้งทั้งสอง skill นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้นเขาบอกว่าสุ่มได้เลยเขาบอกว่าได้ผลเสือตึงตึงผลเสือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูซิว่าพี่จะได้ผลอะไรจะได้ผลเสือหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนี่ผล smoke เน้นๆโคตรเกลือเกลือจัดจัดเกลือสุดๆครับนี่โอ้โห เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแอดมินเขาฝากมาบอกนะครับในส่วนกล่องสิบเก้าบาท นะครับเขามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยแต่ว่าต้องไปอ่านกติกาดีๆนะครับต้องไปอ่านกติกาดีๆแล้วก็เขาจะลงโมจิตื่นราคาสิบเก้าบาทครับแต่ไม่รู้ว่า จี ไอ ดี นะนะครับน้องๆก็รอดูได้เลยเข้าไปดูในเว็บเขาได้เลยนะพี่มาบอกแค่นี้แหละเขามาบอกว่า เร็วๆนี้หรือว่าคืนนี้หรือว่าหลังจากลงคลิปนี้เสร็จเนี่ยแอดมินเขาบอกมาแบบนี้นะครับอาจจะนะครับอาจจะมีโมจิตื่นครบทุก skill ในราคา สิบเก้า บาทนะครับถูกที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าของโคตรดีสำหรับเว็บเลสช็อปอ่านะครับผมโอเคทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่าในเว็บเนี่ยเขาจะซื้อขายกันยังไงแล้วก็ซื้อไก่ตาราคา สิบเก้า บาทที่มีผลเสือแบบนี้เนี่ยเขาทำยังไงไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้กดลิงก์เข้ามาแล้วก็กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดมาที่ด้านล่างเลื่อนมานะครับก็จะเจอไก่ตัน สิบเก้า บาทนะครับการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รหัสแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในราคา สิบเก้า บาทก็จะลุ้นดาบคู่เด้งลุ้นเคียวลุ้นผลลุ้นผลแดงลุ้นผลตื่นนะครับสุ่มหมัดนะครับประมาณนี้นะครับบอกเลยว่ามีของดีๆแน่นอนสำหรับรหัส สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับในสต็อกเหลืออยู่ร้อย ร้อยกว่ารหัสแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้เมื่อคืนเป็นพันเลยนะขายโคตรดีนะครับสำหรับราคา สิบเก้า บาทเนาะใครที่อยากมาจัดก็สามารถมาจัดกันได้นะครับแล้วก็จะมีเผ่า วี สี่ นะครับในราคา ห้าสิบเก้า บาทมีสุ่มไก่ตัน คนงบน้อยนะครับหนึ่งบาทนะครับหนึ่ง point นะครับแล้วก็จะมีไก่ตันเผ่า วี สี่ ซื้อปุ๊บได้เลยนะครับสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็จะมีเผ่ากูนนะครับสี่เก้าเก้านะครับมีดาบคู่โอเด้งนะมีโมจิตื่นครบทุก skill มี ผลเสือนะครับมีผลพระตื่นครบทุก skill นะครับบอกเลยว่าของโคตรดีนะครับและที่สำคัญตอนนี้จำหน่ายยอดจำหน่ายเนี่ยน่าจะเยอะสุดในไทยแล้วนะครับน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในไทยละก่อนหน้านี้สมาชิกเนี่ยเขาเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับสำหรับเครือของเว็บนี้นั่นเองนะครับตามที่แอดมินเขาบอกมาอาจจะมีฉลองเร็วๆนี้นั่นเองนะครับส่วนวิธีการซื้อไก่ตันสิบเก้าบาททำยังไงนะครับให้เรากดไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ทำลิงก์ซองอัปเปาเข้ามาจากแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติจากนั้นก็เอาลิงก์ซองอัปเปามาใส่แล้วก็กดเติมเงินนะครับพอเครดิตเข้าเนี่ยเราก็กดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้เราก็เลื่อนลงมานะครับตามที่พี่บอกไปนะโปรโมชั่นมันเป็นยังไงครับผมสำหรับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเรากดสั่งซื้อก่อนถึงจะเห็นนะครับผมเขาบอกว่ารับไก่ตันตึงๆฟรีหนึ่งตัวหลังจากการซื้อไปนะครับกติกาง่ายๆนะครับอัดคลิปที่ซื้อรหัสสิบเก้าบาทไปรีวิวลง TikTok ในช่องตัวเองนะครับใส่แฮชแท็กเว็บเลสช็อปนะครับถ้าคลิปนั้นเนี่ยยอดวิวถึง หนึ่งแสน วิวนะครับก็ทักมารับไก่ตันจากเพจเลสช็อปได้เลยนะครับฟรีๆหนึ่งตัวตึงๆเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่จะซื้อแจกเลยแล้วกันเนาะหนึ่งตัวแล้วกันนะครับปุ๊บวิธีการซื้อก็ง่ายๆกดตกลงไปครับปุ๊บ เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับเราก็จะได้รหัสมาละนี่ อันนี้เป็นข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้เอาไปใส่ได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับผมทีนี้ เรามาฟังกติกาการแจกโค้ด Robux กันดีกว่านะครับจะแจกยังไงเป็นยังไงมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับพี่ก็จะแจกเป็นโค้ดแบบนี้อ่าก็คือพี่จะซื้อโค้ดจากเว็บปาปาท็อปอัพเลยนะครับเว็บนี้พี่ซื้อโค้ดประจำนะครับแบบโค้ดเนี่ยโอ้โหอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์พี่นะนะครับแบบว่าพี่ซื้อประจำอยู่แล้วนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็น gift card Robux นะครับก็คือสิบดอลลาร์นะครับก็คือเป็นแปดร้อย Robux นะครับแล้วก็พรีเมียม หนึ่งพัน Robux กันเองนะครับในราคาสองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็คลิปนี้น้องๆจะไม่เสียตังค์สักบาทนะครับจะได้โลอ่าจะได้ Robux ฟรีๆได้โค้ดเป็นโค้ด Robux ฟรีๆเลย นะครับเนี่ยทั้งหมดนี้เลยเซตนี้เลย นะครับแต่มีกติกาเล็กน้อยเหมือนเดิมครับผมกติกากดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้ครบ ห้าพัน ไลค์ภายในหนึ่งวันนะครับพี่ก็จะแจกโค้ดใต้ คลิปนี้เลยนะครับจะปักหมุดให้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับแต่ว่าเราต้องกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันนะครับผมอ่าเอาเป็นว่ากดแชร์ลงกลุ่ม Blox Fruits อ่าสิบกลุ่มแล้วกันนะครับสิบกลุ่มแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็กดแชร์แล้วก็กดที่รูป Facebook นะครับแล้วก็เลือกกลุ่มนะครับหรือว่าหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะครับแชร์ไปรัวๆนะครับแล้วก็กดที่สำคัญอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์นี่สำคัญเลยนะครับกดไลค์ช่วยกันให้ถึง ห้าพัน นะครับภายในหนึ่งวันพี่ก็จะ แจกเลยนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเช็ค ผลเกิดกันดีกว่าผลขายกันดีกว่ามีผลอะไรกันบ้างเห็นบอกว่าโมจิมาขายอย่างบ่อยนะครับผมเออนะครับแอดมินเอ่อเว็บเลสช็อปเนี่ยเขาก็เลยเอาใจแบบวัยรุ่น Roblox อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือเขาก็คือเอาโมจิตื่นครบทุก skill อ่ะเขาบอกมาแบบนี้นะครับจะเอาลงมาในส่วนกล่องสิบเก้าบาทใครดวงนี้ก็คือได้ไปนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะลงมากี่ ไอ ดี นะครับแต่ให้พี่เดานะน่าจะเป็นร้อยสองร้อยอ่ะนะครับให้พี่เดานะน่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่า แอดมินเขาลงทีเนี่ยโอ้โห ขายแทบไม่ทันนะครับขายดีจัดๆแล้วก็ยอดจำหน่ายยอดสมาชิก user เขาเนี่ยเบอร์หนึ่งของไทยแล้วนะครับตอนนี้เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับก็ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ